ครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกแล้วครับ เนี่ยครับมันก็มาตรงนี้แหละครับมันชอบมาตรงนี้ครับละเอียดตรงนี้ ขอดูนะครับทางเดินนี้ มาดูครับตรงนี้ มันมาทำไมครับ นี่ครับ ตรงนี้แล้วครับตรงนี้ มันมาตรงนี้ครับตรงนี้ทางครับ ลำห้วยครับเห็นไหมครับข้ามมันข้ามมานี่แหละ มีทางเดินธรรมชาติครับ ดูครับมาทิ้งอะไรไว้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ ชั่วจริงๆครับ นี่ต้องจัดการนะครับนี่ครับ มานี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่